ค่ะพี่พี่ไม้ค่ะวันที่เก้ามีนามีนานี้แล้วค่ะสมการรอคอยแล้ว
ใช่ครับ ก็วันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะครับที่ที่สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดมันจะออกสู่สายตาประชาชนแล้วอะไรเงี้ยความตั้งใจของทีมงานความตั้งใจของนักแสดงทุกคนอะไรเงี้ยทุกคนจะได้เห็นแล้วก็ตื่นเต้นแล้วเนี่ยตื่นเต้นมาก <laughs> พูดไม่ออกกันตื่นเต้นจริงๆ
ขอบคุณได้แฟนๆมาแบบให้การต้อนรับอย่างดี
โอ้โหวันนี้แฟนคลับมากันเยอะมากขอบคุณครับแฟนคลับทุกคนเลยอะไรเงี้ย
พี่อัพป้าเป็นไงคะวันนี้ใกล้แล้วเนาะวันพฤหัสนี้แล้วเก้ามีนา
ครับผม ตื่นเต้นครับตื่นเต้นไม่แพ้พี่ไม้เลยผมว่าผมจะพูดตะกุกตะกักกว่าพี่ไม้ก็ได้นะจริงๆตื่นเต้นมากครับคือคือจากที่เราไปถ่ายมาเนาะเราได้ผ่าน process ทุกอย่างมาเนาะเราเห็นว่าแบบว่าทุกคนตั้งใจขนาดไหนอะแล้วแบบว่าโห มันมัน มันสุดมากจริงๆครับแล้วตอนนี้ทุกคนจะได้ดูแล้วได้รับชมแล้วก็ฝากด้วยครับผมอีกแค่สองวันวันที่เก้านี้แล้วครับผม
อ่าภูวินเป็นไงลูก
ครับผมก็รู้สึก อยากจะบอกตื่นเต้นและดีใจแต่มันก็จะซ้ำทุกคนเนาะแต่ว่าก็ดีใจมากๆครับผมที่มาถึงวันนี้
อ่า
ทุกคนทำงานหนักรวมถึงตัวเราแล้วก็พี่ๆนักแสดงและพี่ไม้ด้วย ต่างไปตระเวน location ต่างๆ ต่างไปถ่ายในที่ที่ ไม่ได้สะดวกนัก
ได้
<laughs> แต่ว่า
แต่ unseen นะ
แต่งตีนะแต่ทุกคนน่าจะชอบทุกโลที่เราไป
อ่า ใช่ครับแต่พอเห็นภาพออกมาแล้ว
ครับ
พอได้ไปทำงานกับทุกคนได้ประสบการณ์ต่างๆ มา ก็รู้สึกว่าคุ้มครับ ก็หวังว่าจะคุ้มกับสำหรับคนดูเหมือนกัน
อ่าอ่าเอมมี่หน่อยลูกเป็นไงเห็นเบื้องหลังเมื่อกี้นี้ก็คือทุ่มสุดตัว
ใช่ใช่ค่ะคือตอนนี้ก็อยากดูมากๆแล้วอะค่ะ เพราะว่าก็คงได้ดูพร้อมกันกับทุกคนเนาะแล้วก็อย่างที่เห็นค่ะว่ามันพลิกบทบาทของทุกคนจริงๆค่ะทุกคนตั้งใจมากๆเลยก็ยังไงก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกัน
พี่นิกเป็นไงพี่นิก
ครับ
เป็นไง
ตื่นเต้นมากครับมันเป็นการทำงานครั้งแรกแบบมีบทครับผมปกติไม่มีบท ก็รอลุ้นว่าตัวเองจะได้บทไหน
เจมาปิดท้าย
ก็ดีใจครับที่ไฟตามีหนังผีออกมา แล้วก็พี่ไม้ได้กำกับหนังผีที่แบบเป็นแนวน่ากลัวจริงๆอะครับ ก็ดีใจที่ที่เรื่องนี้ออกมาแล้วก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบ
อ่ะพี่มานิดนึงค่ะทำไมจะต้องมาดูเรื่องหุ่นพยนต์
เอ่อผมว่ามันเป็นมันเป็น หุ่นพยนต์นะครับเป็นเครื่องรางของขลังอีกแบบหนึ่งซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้ หรือบางคนที่รู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งก็เลยอยากให้ทุกคนมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงจะลึกลับจะน่ากลัวแบบไหนอะไรเงี้ยครับก็อยากให้มาชมกัน
แอบกระซิบได้ไหมว่าตั้งเป้าไว้เท่าไหร่
ตั้งเป้าไว้เต็มที่ครับ <laughs> ตั้งเป้าไว้สุดๆครับฝากแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับฝากพี่น้องชาวไทยทุกคนอุดหนุนหนังไทยด้วยนะครับเรื่องนี้พวกเราตั้งใจกันมากยังไงก็ดูหนังไทยกันนะครับแล้วเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามีคุณภาพแล้วก็ ทุกคนจะชอบครับผมขอบคุณครับ
โอเคเก้ามีนาเจอกันเนาะ
เก้ามีนาเจอกันแน่นอนครับผม
โอเคขอบคุณ